ความเห็นผิดระดับรากฐานที่ทำให้มนุษย์ปฏิบัติต่อธรรมชาติไม่ถูกต้องจนนำมาซึ่งวิกฤตความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและอีกสารพัดปัญหาที่บ่อนเบียนธรรมชาติอยู่ในเวลานี้ก็คือความเข้าใจผิดสามเรื่องได้แก่ หนึ่ง การมองมนุษย์แยกต่างหากจากธรรมชาติ สอง มนุษย์เป็นนายเหนือธรรมชาติและมีสิทธิ์จัดการธรรมชาติอย่างไรก็ได้ สาม ธรรมชาติมีอยู่เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ ความเห็นผิดสามประการนี้เองนำมาซึ่งปัญหานานับประการ หากเราจะแก้ปัญหาก็ต้องแก้ไขอย่างเป็นระบบเริ่มต้นจากการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง นั่นคือต้องมองเสียใหม่ว่า หนึ่ง มนุษย์กับธรรมชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สอง มนุษย์ไม่ได้เป็นนายเหนือธรรมชาติ หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และสาม ธรรมชาติไม่ได้มีอยู่เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ เพราะแท้ที่จริงนั้น ธรรมชาติมีขีดจำกัดในการสนองความต้องการของมนุษย์ และเมื่อมนุษย์ช่วงใช้ธรรมชาติมากเกินไป อันตรายก็จะเกิดมีทั้งแก่ตัวธรรมชาติเอง และแก่ตัวมนุษย์ด้วย คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ มนุษย์กับธรรมชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แยกจากกันเมื่อไหร่ อันตรายก็เกิดมีขึ้นมาเมื่อนั้น